สวัสดีครับ วันนี้ผลเลิศจะมาแนะนำวิดีโอดีๆนะครับในการสาธิตการ โปรแกรมนะครับ กุญแจรถยนต์นะครับ ตัวนี้เป็นตัว Porsche นะครับตัว Cayman ปี สองพันสิบ ตัวนี้เป็น รีโมทแล้วก็ชิปนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นที่เป็นชิปที่มันถึงแม้ชิปกับวงจรจะแยกจากกัน แต่ว่าชิปกับวงจรเป็น ไอ ดี เดียวกัน ฉะนั้นจะไม่มีสูตรลงรีโมทนะครับ มันต้องโปรแกรมชิปแล้วรีโมท synchronize เข้าไป มาดูวิธีการกันนะครับ ตัวนี้เป็นดอกที่ใช้ได้นะครับ ตัวนี้เป็นดอกที่เราทำเพิ่มเป็นดอกใหม่นะครับ ดอกสามารถสั่งซื้อได้ที่ผลเลิศนะครับ เป็น original เลย โอเค มาดูวิธีการกันครับ อันดับแรกเราจะ original เสียบเข้าไปก่อน นะครับ แล้วก็เลือกนะครับ Porsche นะครับ ตัวนี้เราก็เลือก Smart Mode เลยครับ มันจะง่ายกว่านะครับ Smart Mode ตอนนี้เราต่อ โอ บี ดี แล้วนะครับ กับตัวพอร์ต โอ บี ดี จะอยู่ฝั่งนู้นฝั่งซ้ายนะครับ ตัวพอร์ต โอ บี ดี นะครับ เครื่องกำลังอ่านข้อมูลเกี่ยวกับคุณกับรถยนต์อยู่ เครื่องก็ ให้ใส่ให้เราใส่ วินนะครับ อตอนนี้เดี๋ยวเราให้มัน เราต้อง on switch นิดนึงนะครับมันเมื่อกี้มันมันมันเลยอ่านไม่ได้ เดี๋ยวให้มันอ่านใหม่นะครับ ทุกครั้งเวลาเราให้อ่าน VIN number เราต้อง on switch กุญแจ นะเราได้ได้ information มาแล้วครับ คือตัวนี้เป็น Porsche Cayman สองพันสิบ นะครับ เราก็กด yes ไป โอเค มันกำลัง analyze imo module อยู่นะครับ ตัวนี้วิธีการทำนะครับ อันดับแรกเราต้องหา calculate password นะครับ ก่อน แล้วค่อยมา learning ด้วยไอตัว n n enter sk for learning นะครับ เราต้องหา password ก่อน เรากดที่ calculate password จะเห็นฟังก์ชันนี้จะ support เฉพาะ type ที่เป็นชิป สี่สิบหก นะครับ ตัวนี้เป็นชิป สี่สิบหก นะครับ สามารถเช็คชิปได้เป็นชิป สี่สิบหก นะครับ กรณีนี้เราต้องต้องมี สอง อย่างประกอบครับ เราต้องมีตัว เอ็กซ์ พี สี่ร้อย Pro ขณะเดียวกันเราก็ต้องมีตัว เอ พี บี หนึ่งสอง นะครับ เพื่อหา password นะครับ เดี๋ยวเราดูวิธีการกันนะครับ กดโอเคเลย เครื่องบอกว่าหมายเลขคัสซี number ตามนี้นะครับ กดโอเค เครื่องบอกให้ connect โปรแกรมเมอร์แล้วก็ใส่ original เข้าไปในกุญแจ นะครับโปรแกรมเมอร์แล้วก็เอา original ออกก่อน นะครับ ใส่เข้าไปในโปรแกรมเมอร์ ตอนนี้เราต่อโปรแกรมเมอร์กับเครื่อง อยู่นะครับ เรากดโอเค เครื่องกำลังอ่านดอกกุญแจนะครับ เครื่องบอกให้เอาโปรแกรมเมอร์ออกแล้วให้ต่อไอตัว เอ พี บี หนึ่งหนึ่งสอง นะครับแล้วก็เอาตัวนี้ออกนะครับ ตัวนี้จะมีหลายขั้นตอนสักนิดหนึ่ง เราต้องใช้ เอ พี บี หนึ่งสอง นะครับเพื่อไปดักสัญญาณ เราต่อเรียบร้อยนะครับอันนี้ไฟขึ้นแล้วสีแดงนะครับ กดโอเคเลย เครื่องกำลัง initialize เอ พี บี หนึ่งหนึ่งสอง นะครับ ตัวนี้จะเป็น simulator ในการดักสัญญาณกุญแจ เครื่องกำลังเช็คอัปเดตไฟล์ นะครับ กำลังอัปเดตไฟล์ตัวนี้อยู่นะครับ เดี๋ยวลองดูใหม่นะครับ บางทีถ้ามัน initialize ไม่ได้เราก็ถอดเข้าถอดออกสักนิดนึงครับให้มันกระพริบ โอเคขึ้นสีฟ้า น่าจะใช้ได้แล้วนะครับขึ้นสีฟ้าเครื่องบอกว่าอะไรครับให้เอาตัวนี้ตัว เอ พี บี หนึ่งหนึ่งสอง ตัวนี้ไปดักสัญญาณให้ได้ห้าครั้งตอนนี้ ในรูปมันมีแค่ศูนย์ครั้งต้องดักสัญญาณให้ได้ห้าครั้งนะครับ เราทำยังไงครับเราก็ นำตัว ตัวนี้นะครับ เอ พี บี หนึ่งสอง ไปดักตรงนี้แล้วก็เอากุญแจเสียบ สังเกตว่าเขียวนะครับ แล้วก็ดึงออก คุณมาดูที่จอนะครับ เราได้หนึ่งสัญญาณละหนึ่งเซตนะครับต่อไปเราก็มาดักต่อนะครับกดปุ๊บเขียว ดึงออก สองครั้งแล้วนะครับกดปุ๊บเขียวดึงออก กดปุ๊บเขียว ดึงออก นะครับสังเกตอันนี้สี่นะครับ เดี๋ยวมาดูครั้งสุดท้ายกันนะครับ กดปุ๊บ เขียว มาดูตรงนี้นะครับ หน้าจอจะบอกว่าดักสัญญาณเรียบร้อยก็กดโอเคไป เครื่องก็บอกว่าอะไรให้เอา emulator นี้เสร็จแล้วนะครับ emulator นี้ออก แล้วก็เอาตัว เอ พี บี หนึ่งหนึ่งสอง มาใส่เหมือนเดิม นะครับ เสร็จแล้วก็ให้เอา Original นะครับมาใส่ที่ตัว เอาโทษครับให้เอา เอ็กซ์ พี สี่ร้อย Pro มาใส่มามาเสียบเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เอา Original นะครับ มาเสียบเพื่ออ่านนะครับ นะครับตามนี้เลยนะครับใส่ Original เข้าไปแล้วก็กดโอเค เครื่องก็กำลัง process นะครับ ใช้เวลา สามถึงห้า นาทีสิ่งที่ทำก็คือว่ามันกำลังจะหาตัว Learning password นะครับ แล้วก็ตัว password แล้วก็ secret key ให้นะครับ ก็ใช้เวลาประมาณสัก สามถึงห้า นาทีในการที่จะหานะครับ ตัวนี้เป็นออนไลน์ สังเกตต้องต่อที่รถนะครับ แล้วก็สำคัญก็คือไอ้เรื่องของการที่ต้อง Wi-Fi ต้องเสถียรนะครับก็ตอนนี้กำลังหาอยู่นะครับ เดี๋ยวเรากลับมาดูนะครับ หลังจากประมาณ สามถึงห้า นาทีแล้วว่าอ่านค่าออกมาได้อย่างไรนะครับ หลังจากเราได้ password แล้วนะครับ เราก็มา make dealer key นะครับ เครื่องก็จะขึ้นในตัว pin code ขึ้นมาให้เลยนะครับ pin code ต่างๆ แล้วก็กดโอเค เครื่องกำลัง connect กับโปรแกรมเมอร์ เราเอา blank key นะครับ ตัวใหม่ของเรานะครับ ใส่เข้าไป ตัวใหม่นะครับ แล้วเข้าไปในโปรแกรมเมอร์ เอ็กซ์ พี สี่ร้อย Pro กดโอเค เครื่องก็ทำการ make dealer key โอเค Key Generation Complete ต่อไปเราก็มาที่ Enter S K for Learning เราจะ Learning Key แล้วนะครับ สังเกตหลังจากที่เราหา PIN code ได้แล้วนะครับ Secret Key เรียบร้อย มันก็จะขึ้นหน้าจอ แล้วก็เราจะทำสองดอกนะครับ ก็คือดอกเดิมของลูกค้ากับดอกที่จะทำเพิ่ม ตัวนี้เรา make dealer key เรียบร้อย แล้วก็เปลี่ยนเพิ่มเป็น สอง กดคำว่าโอเคเครื่องกำลัง Access Security นะครับก็เครื่องบอกให้ใส่ดอกที่หนึ่งเข้าไป แล้วเอาดอกเดิมของลูกค้านะครับ เสียบเข้าไปก่อน สังเกตมีเสียงล็อกคอเคลื่อนนะครับ แล้วก็กดโอเค เครื่องกำลัง learning ในตัวกุญแจตัวที่หนึ่ง เครื่องบอกให้ใส่ตัวที่สองนะครับ แล้วก็สังเกตนะครับ ตรงนี้จะขึ้นกุญแจ กุญแจสองตัวขึ้นหน้าหน้าจอขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วก็เอาตัวที่ตัวที่หนึ่งออกนะครับ ใส่ต่อที่สองเข้าไปนะครับ แล้วเราก็กดโอเคเครื่องกำลังเขียนกุญแจเข้าไปในระบบรถให้นะครับ ตอนนี้กุญแจได้เขียนเข้าไปในระบบรถเรียบร้อยแล้วนะครับ เครื่องบอกให้เอาใส่กุญแจเข้าไป แล้วก็กดรีโมทนะครับ เพื่อ synchronize รีโมทเข้าไปนะครับสำคัญนะครับ เวลาเราโปรแกรมชิปเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเราต้อง synchronize รีโมทนะครับทำยังไงครับ สังเกตไฟตรงนี้นะครับ เราเอากุญแจเสียบเข้าไปนะครับ แล้วก็กดรีโมท กดสักสองสามครั้งนะครับ เป็นการ synchronize เข้าไปในระบบ เอาตัวที่สองนะครับ เสียบเข้าไป แล้วก็กด สังเกตมันจะมีการ synchronize เข้าไปในกุญแจ เรากดรีโมทนะครับเนี่ย หลังจากหลังจาก synchronize แล้วรีโมทก็จะกดได้นะครับ ทั้งตัวเก่าตัวใหม่เราต้อง synchronize ใหม่ทั้งหมดนะครับ ตัวนี้ดอกที่นะครับ สังเกตตัวเนี้ยนะครับ สตาร์ทได้แล้วรีโมทกดได้นะครับ เพราะว่าเรา sync เข้าไปแล้ว เรากดรีโมทสักครั้งสองครั้งแล้วรีโมทจะ sync นะสังเกตตรงนี้นะครับ เรากดรีโมทนะครับ เราบิด on แล้วก็กดรีโมทมันจะ synchronize เข้าไป โอเค ตอนนี้ตัวใหม่นะครับ สามารถจะกดได้แล้ว ตัวเก่าก็กดได้นะครับ เสร็จแล้วก็ทำการทดสอบการสตาร์ท โอเค ก็จบขั้นตอนนะครับ การโปรแกรมกุญแจ Porsche Cayman สองพันสิบ นะครับ ด้วยเครื่อง ไอ เอ็ม ห้าศูนย์แปด เอส อันนี้เราต้องใช้ เอ็กซ์ พี สี่ร้อย Pro แล้วก็ เอ พี บี หนึ่งหนึ่งสอง ในการโปรแกรมนะครับ แล้วพบกับวิดีโอดีๆได้ใหม่นะครับ ในวิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ